พี่ข้ออะไรฮะ โอ้โห วี พี เสียนายวอพิทูล ตามหลังผมมาเลยฮะเห็นไหมเนี่ย นะโอ้โห ซิสเตอร์เจนฮะ อ่าคนเลี้ยงกันเลยทุกคนเลี้ยงเหมือนเดิมหลายครั้งแล้วเอาครั้งอีกเอาครั้งอีกเป็นไงมาตอนนี้ เจอบ่อยอยู่แล้ว เป็นไงความสมบูรณ์ตอนนี้เป็นไง
สมบูรณ์
แล้ว เราการวิซ้อมช่วงเนี้ยกับช่วงที่เราเคยไปวิ่งไม่ตกเลย
ไม่ตก ไม่เคยตกมาตัวนี้
อ่าแล้วไม่เคยตกแล้วใคร ครั้งเนี้ยใครขี่
เพชรนำชัยไหมเห็นครับพูด
โอ้เพชรนำชัยเลยโอ้ระดับเซียนเลย แล้ว แล้วเพชรนำชัยได้ขึ้นมาฝึกซ้อมเช็คม้าให้เราไหมแต่เขาเคยขี่แล้ว
ไม่เคยไม่เคย เคยขี่ชนะที
อ่าเขาเคยขี่แล้วไอ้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 เจ้ากี้อัจฉริยะอะไรเพชรนำชัยอ่าวนมันเดี๋ยววนเลยวน อ่าจราจรตอนนี้เพ่นพ่านหน่อยฮะ เดี๋ยวเราจะรอม้าเดินกลับมาให้ม้าเดินก่อนคลายเครียดก่อนนะ เอามาผู้พันมา ผู้พันเซนเดอร์ อ่ามาเลยฮะ อ่าคุณแดนไทยครับอ่าถ่ายม้าไหมครับเดี๋ยวสัมภาษณ์นะผู้พันตึงฮะตอนนี้น่าจะดูแลแล้วตอนนี้น่าจะดูแลเต็มตัวแล้วเป็นเทเต็มตัวแล้วเป็นไงมาตัวนี้ตั้งแต่จับจับมือเป็นเทเต็มตัวแล้ว
ครับ เป็น ก็ อยู่กับคุณสุนทรเพ็งเพลีเพราะอยู่ที่นี่ผมคอยผสมยาให้ยาให้ยาเขาเป็นคนจัดการ
เขาเขาจัดการเขาเป็นผู้จัดการใหญ่แต่เขาก็มีเทงมาเขาด้วยมีอะไรด้วย
ครับ ครับ ตอนนี้ก็เตรียมถ้วยมาสองถ้วยแล้วถ้วยที่แล้วก็ไม่ได้วิ่ง
อืม
ตอนนี้ก็น่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ ซ้อมดีมาก
ซ้อมดีช่วงหลังนี่โอ้โห
เนื้อตัวดี
เขาเริ่มดีขึ้นคือแต่อายุเขาคนไม่รู้ว่าอายุเริ่มเยอะแต่
เริ่มดี ครับ
น่าจะอายุน่าจะกำลังดี
อ่ากำลังพอดี
อืมแล้วแล้วผู้ขี่ ตอนนี้ตอนเอาตอนนี้เลยใครตอนนี้
ตอนนี้น่าจะเป็น
วางตัว
เมื่อเช้าคุยกับเสี่ยเขาจะจับบุญชนะ
บุญชนะ
แต่ไม่รู้จะขี่ได้หรือเปล่า
มีบุญชนะอ่าคนเรียกว่ามีเพชรนำชัยอ่าคือมีสองคนให้ตัวเลือกอยู่
ครับ
แล้วอยากได้ใครขี่ดีกว่าเออ
อยากได้บุญชนะ
บุญชนะ ได้เลยบุญชนะ เจ้าหาน น่าจะมีโอกาสนะ
ครับ ก็ต้องรอรอเขาขออนุญาต
แล้ว ทาง
ทาง
เจนายก่อน
ขอขอ
จะ
นายชาลี
อ๋อผู้การจะ
เพราะตอนนี้
เอางี้ดีกว่าอาหารการกินในชั่วโมงนี้ใช้อะไรบ้างยังไงเป็นยังไง
ก็กิน อาหารนอกกิน
อาหารนอกเลยโอ้โหใครสั่งมาให้ใครสั่งมา
ครับ ก็เสียทอนสั่งมา
เสียทอนสั่งมา
ยาบำรุงก็
เขา
เดินโปรตีนพวกอะไรเตรียมไว้ตลอด
อืมเขาอย่างนี้แดนไทยเขาอยากทราบว่าจะกินหัวอาหารอะไรทำไมถึงเลี้ยงม้าได้ดีแล้วความสมบูรณ์ยังดีอยู่
อ๋อมันอยู่ที่คนเลี้ยงประกอบเลยคนเลี้ยงเอาใจใส่
อ๋อคนเลี้ยงไงคนอ่าทีนี้คือหลักก็คือคนเลี้ยงแต่คนเลี้ยงรู้สึกว่ามีมือเดียวเลยนั่นน่ะ
คนเลี้ยงเลี้ยงดี <laughs> ครับ มือเดียว
เรามากี่ครั้งก็เจอคนเลี้ยงคนอยู่คนเดียว
เลี้ยงมาแต่น้อย
อืมแล้วแล้วพูดถึงเนี่ยถ้าไม่ได้บุญชนะจริงๆเนี่ย
น่าจะเป็นพงศกร
พงศกรแล้วพงศกร
แต่พงศกรก็ก็ตอนนี้มีเรียกอยู่สองคนพงศกรกับบุญชนะก็มันมีโกลเด้นจูบิลี่ในตัวหนึ่ง
อืม อืมก็
เราสองตัว
มันน่าจะวิ่งคนละเที่ยวหรือเปล่าหรือเที่ยวเดียวกัน
น่าจะเป็นเที่ยวเดียวกัน
ถ้าเที่ยวเดียวกันก็ต้องเลือกเด็ก
ครับ
อืม แล้วแล้วเราพูดถึงเนี่ย ในเที่ยวเนี่ย กลัวม้าเทศมั้งไหม
ไม่กลัวเราเคยวิ่งกับมาเทศมาเคยชนะมาเทศมาแล้ว
เออใช่เราเคยน็อกมาแล้ว
ครับ
แล้วอย่างเนี้ยมีม้าเด่นๆเนี่ยอย่างขวัญใจยี่เสียพวกนี้มันเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวไหม
ก็น่ากลัววันใจเสียก็น่ากลัวเพราะระยะไกลเขาเคยวิ่งมา
ใช่เพราะเราเราแต่เรายังมันไม่ได้โชว์เด่นเท่าไหร่แต่ระยะปกติเราโชว์สวยเลย
ใช่เราวิ่ง เราวิ่งระยะไกลยังไม่เคยผสมบัติ
อืมเพราะว่ามันอาจจะมาถึงเวลาช่วงนั้นมันความสมบูรณ์ตกไปวันเดียวเราก็แพ้เขาได้แล้ว
ใช่ ใช่
มันก็มีโอกาสได้
ใช่
แล้ว แล้วเนี่ยตอนนี้เสียทอนเขาเป็นคนดูแล
ครับ
จิกเอ่อหยุดยาเขามาให้เสียนายเขาคนส่งมาให้ดูไอ้พวกนี้
ครับ
แล้ว ม้าแกเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ครับ
แต่ตอนนี้ผู้พันตึงนะเขาเรียกผู้พันตึงฮะเอาไอ้กาแฟนี่ชื่อผู้พันตึงใช่ไหมครับอ่าผู้พันตึงอ่าไม่ได้ของมาของมาดิสมน้ำหน้ามึงไอ้สมหน้าคุณสมหน้าคุณน่ะ อ่าให้ให้แกเลือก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 แกอยากได้เล่มไหนให้แกเลือก อ้าวโหจักรวาลอีกแล้วฮะอ่านี่ฮะจักรวาลฮะของคุณสุธีขายดีอีกแล้วฮะ โอ้โหนี่นี่ฮะสีเสื้อด้วยสีเสื้อด้วยมีหน้าเลยฮะถ้าถึงรีบฟ้าฮะสีเสื้ออะไรฮะสีเสื้อนะฮะ วี พี พี ฮะแซนทาลีฮะ ม้าแซนทาลีฮะ อ่าเป็นไงฮะเป็นไงฮะเขาต้องเลือกสีเสื้อเขาก่อนถูกแล้วฮะเลือกรักชาติฮะโอ้โหนี่ฮะผู้พันตึง